裏切りの夕焼け、厄介に絡みつく汗を切り裂くようにして、マシンは叫ぶ歌うように。
ครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผมในรายการ รายการอะไรวะ รายการ Heart Breaker นะครับ วันนี้ผมมีมอดมากมายนะฮะ จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่มีมอดสวรรค์ด้วย Ether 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 นี่ Simple Hot คือ มอดม้านะครับ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ อันนี้เหมือนจะเป็นเตาเผาแบบมีเหล็กมีทองมีเพชรอะไร พวกนั้นนะครับ Easy Craft คือโต๊ะ craft แบบมันจะ craft ให้เลยนะฮะ craft ให้เลยนะฮะ แล้วก็อีกมากมายฮะ เราไปดูกันเลย เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้คือก็จะมี mod นี่ Camper Camping พูดผิด Camping mod อย่าง Xcos อะ Xcos รู้จักว่า Xcos อะ Xcos Cat Gaming อะ นั่นแหละ ใช่ย่อย กระตุกใช่ย่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอปรับแป๊บหนึ่งนะ ตัดช่วงนี้ไปแป๊บหนึ่ง นะครับ มา พบกับผมต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ปรับอะไร ผมว่าจะปรับแต่ก็ไม่ปรับนะครับ นี่เป็น Minecraft 1.1.1.1.5.2 นะฮะ ตอนนี้ผมก็ game mode อยู่เลยนะครับ นี่ มีท็อตกับเพชรหนึ่งอัน นี่ เดี๋ยวแป๊บ ขอขยายจอแป๊บนึง โอ้โห นี่ ขยายแล้วนะครับ ในเมื่อขยายแล้วก็ เราจะมาดูกันเลยนะครับ จะมีอะไรบ้าง มาจากบล็อกนี่ปืดปืดเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ เดี๋ยวกันจะมีอะไรบ้างเปล่าวะ นี่จะเห็น มีกระจกของสวรรค์ พวกบล็อกของสวรรค์ แต่อันนี้ไม่ใช่ของสวรรค์นะครับ เป็นมอดเสริม มาดูกันต่อไป นี่นะครับ ที่เผาเตาเผานะครับ นี่คือ Easy Craft นะฮะ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง เพิ่มกวางปึ๊บ มาตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย นี่ครับเยอะเลยนี่เห็นไหม ออกปึ๊บนี่เป็นไง ไง มาดูอันนี้บ้าง อันนี้ก็จะมีไอ้เครื่องนี้นะฮะ เครื่อง อะไรวะ เครื่องอะไรไม่รู้นะฮะ ออกไป แป๊บหนึ่ง อ่ะ มาละ นี่ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มาดูอันนี้ในส่วนของ มาส่วนของอะไรไม่รู้เนี่ย ก็จะมีมอนเพิ่มนะฮะ มอนของสวรรค์ มอน อันนี้เป็นมอน เป็น spawner ของ ม้านะครับ เป็น spawner ของม้า เป็น spawner ของสัตว์ที่มาจากสวรรค์ นี่เป็นของที่แถมมาจากม้านะฮะ นี่เอาไว้ให้ม้าลากนะฮะ ขึ้นขี่ม้าเชือกจับม้า นี่เป็นของรุ่น 1.5.2 จริงๆนะครับ นะ นี่เห็นไหม 1.5.2 ไม่ใช่รุ่นอะไรนะ ที่ 13 W Y Y อะไรไม่รู้นั่นน่ะ ไม่ใช่นะครับ นี่เห็นไหม ก็จะมี แคมป์ เอ้ย ไม่ใช่แคมป์ backpack นะฮะ กระเป๋าเป้นั่นเองนะครับ พกได้ใช้งานได้เยอะ ดูส่วนของอาหาร ส่วนของอาหารผมก็จะลง mod เสริมเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนของ tool เครื่องใช้นะครับ ก็จะมี mod เสริมจาก สวรรค์เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ไม่ใช่ mod เสริมมาจากสวรรค์นะครับ ใช่หรือเปล่าวะ คงจะไม่ใช่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนมาดูของ ผมอาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะ ช่วงนี้รีบนะฮะ เพราะว่า ผมว่ารอคอมใหม่อยู่แต่มันก็ไม่ได้นะครับ รอคงอีกนานนะฮะ คงอีกนานกว่าจะได้คอมใหม่มา cast เกมเก่าๆจริงๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดู มาดูส่วนของ Combat นะฮะ Combat ก็จะมี นี่คาถาแหวนไม่รู้ใส่ตรงไหนนะฮะ ธนู หอก อะไรไม่รู้ hammer axe ขวานสองหน้านะครับ Battle Axe นี่ hammer อันนี้มีดสั้นนะครับ มีดนี่ไม่ใช่ดาบ มีด อันนี้เป็นลูกตุ้ม ลูกตุ้ม นี่ก็จะมีเยอะแยะ เยอะแยะ เยอะแยะเลยนะครับ นี่ก็จะมีบุมแรง ปืน ปืน ปืนนะครับ เราเอาปืน นี่นะ เราบินไปไกลมาลองกันดีกว่า โอ้ยโอ้ย ปืนมันใช้ยังไงวะ มันใช้ยังไง อ้าว กำ ไม่ใช่ปืนนะ เก็บก่อน มันมีนี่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  ต้องมีปืนดิ ไฟบอด ต้องมีปืนสิครับ เพราะว่ามีลูกกระสุน แคนนอน ปืนใหญ่นะครับ มันคืออะไรวะ เดี๋ยวก่อน ผมไม่รู้นะครับว่าปืนอยู่ไหนตอนนี้ หาไม่เจอ มันยิงหรือว่ามันจะต้องกดยิง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ใช่ไหมเดี๋ยว ทีหลัง นี่ก็จะมีเกาะมาเพิ่มอะไรไม่รู้เพิ่มมาเยอะแยะเลยมาดูส่วนของยาบ้างนะครับยาก็ไม่มีอะไรมากนี่ส่วนของ อะไรไม่รู้เนี่ยขี้เกียจอ่าน ก็จะมี พวกนี้นะฮะ ส่วนนี้คืออะไรไม่รู้ นี่มีพวกนี้เพิ่มมาเยอะแยะส่วนตรงนี้จะเป็น เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลย ดูแบบครึ่งกลางๆมันไม่ได้ นี่ครับ ถ้าคนรู้แล้วก็อย่า spoil แล้วกันเฮ้ยไม่ใช่ดิ spoil มันคืออะไรวะ spoil อ่ะมาดูส่วนของนรกก่อนเลยนะครับ แบบปรับเช้าก่อน ก็จะมี mod Too Many Item ด้วยนะครับ โอ้ย โอ้ยอะไรวะ โอ้ย อย่าดิอย่าทุกดิ นี่นรกก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาสร้าง สวรรค์ก็จะเป็น glowstone นะฮะ จะใช้ glowstone ไอ้อะไร จะใช้ glowstone นะฮะ glowstone ตั้งเหมือนประตูนรกเลยนะครับ โอ้ยอะไรวะ นี่ตั้งให้เหมือนประตูนรก แกมกรัม แกรมมา แอลฟาแกรม อ่ะ ส่วนของประตูนรกนะฮะก็จะแบบนี้นะฮะมาก็จะใช้อันนี้นะฮะ flint and steel นะฮะ ใช่เปล่าวะ steel ช่างมัน คลิกขวาก็ถ้าจุดตรงนี้จะเป็นการจุดไฟนะฮะ คลิกถ้าจุดตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นประตูนรกปั๊บเป็นนรกนะฮะ ส่วนอันนี้นะฮะ flint and go นะฮะปึ๊กก็จะจุดไฟเหมือนกัน แต่ส่วนถ้าวางตรงนี้ก็จะปึ๊กนี่เป็นประตูสวรรค์นะฮะ ส่วนวิธี craft ก็ craft เหมือนไอตัวนี่เลยนะฮะแต่เปลี่ยนเป็นทอง ครับ แค่เปลี่ยนจากเหล็กเป็นทองแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรยากเลย ต่อไปแล้วก็จะไป สวรรค์หรือนรกก็ได้นะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีหน้าสองอีกเห็นไหมพึกนี่ กัน ปืนนั่นเองก็จะมีปืนออกมาให้เยอะเลยนะ นี่ปืน sniper ปืน RPG M16 P90 M14 M60 โอ้เยอะนะครับ P90 นี่ ปึ๊ก คลิกซ้ายเพื่อโจมตีปึ๊กคลิกขวาเพื่อยิงนะครับปึ๊กปึ๊กนี่ดู ซูมซูมนี่คือ mod Optifine นะยิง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 นี่แม่นไหมแม่นนี่เห็นไหม บินไปดูผลงานบินไปดูผลงาน นี่ ลงนี่วะ นี่ก็จะได้เนื้อ มาประมาณนี้ เรามาดูส่วนของเครื่องใช้ครัวเรือนกันบ้างนะฮะ ถ้าเป็น Minecraft ธรรมดาก็จะมีนะไม่มีใช่ไหมครับนี่เป็นเฟอร์นิเจอร์นะฮะส่วนของเฟอร์นิเจอร์ครับ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะครับเยอะแยะแต่ผมเอามาส่วนที่มันน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็คืออะไรนะที่ทำอาหารนั่นเองนะฮะหรือเตาแก๊สเตา ที่ทอดอะไรพวกนี้นี่ ก็จะใช้ถ่านนะครับใช้ถ่านเหมือนเดิมตรงนี้ก็เอามาวางอาหารไม่สุกนะฮะอาหารดิบมาวางด้านบนด้านล่างจะเผาทีละ2อันเลยนะครับ เอาวางดิ เอา ลืมไปกลับมาวางแล้วเก็บละส่วนนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับคลิกขวาปึ๊กเพื่ออาบน้ำได้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมลืมไปผมลืมอีกอย่าง นี่โถส้วมถังขยะก็มีอ่างล้างหน้าก็มีนะครับ อีกเยอะแยะนะฮะมาดูของแคมปิ้งบ้างนะฮะที่ Xcode เขาใช้นะฮะก็จะมีอะไรพวกเนี้ย มาดูส่วนของ วิดีโอ นะ บิเบอร์เฮ้ยช่างอ่านไม่เป็น เฮ้ยไม่ใช่บิบบิโอครับ ก็จะเป็นของแบบ ใช้วางตกแต่งอะไรพวกนี้นะครับ นะ มันเป็นแบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย แล้วเราก็เอาของส่วนนี้จะเป็นอ่านด้วยนะครับเอา เป็นเอา เดี๋ยวแป๊บนึง ผมอาจจะอธิบายเร็วไปหน่อย ดูนะครับนี่เป็นที่วางยานะครับเอายามาวางปึ๊บนี่เห็นไหมก็จะโชว์ นี่ล่ะที่วางอะไร ที่วางนี่เหรอ เอ้ากำ วางได้สังงั้นนี่เห็นไหมครับปึ๊กทุบออกเลยปึ๊กทุบออกนะฮะ ซึ่งมอดเหล่านี้ผมก็เอามานำเสนอที่จริงมีเยอะกว่านี้อีกลบออกบ้างก็มีเพราะมัน เยอะเกินนะครับมีมอดแบบใช้ขี่ Ender Dragon อ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ ลบออกไปแล้วนะครับแล้วก็อีกหลายๆมอดนะครับที่ผมลบออกไป ผมหามาเยอะเหมือนกันนะ เนี่ย17มอดผมเขียน17มอด เดี๋ยวแป๊บนึง กดออกเลย เนี่ย7มอด ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมลง แต่มันเป็นมอดแบบเสริมแบบเล่นสนุกสนุกเฉยๆนะครับไม่ใช่แบบอะไรงั้นอย่างนี้นะฮะ ส่วนคลิปนี้ผมก็นำเสนอ Minecraft ที่ผมจะเล่นนะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับส่วนใครอยากได้มอดเหล่านี้นะฮะ เดี๋ยวโพสต์มาแล้วกันโพสต์มาแล้วถ้าไม่มีคนโพสต์นะผมเผื่อเอาลงไปก็ เอาลงไปก็เผื่อก็ไม่มีคนดาวน์โหลดไงเสียเวลาเปล่า ถ้ามีคนโพสต์ว่าอยากได้แค่หนึ่งคนอะแค่หนึ่งคนผมก็จะลงให้เลย นะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ผมจะลงเป็น ผมจะเอาเป็น เอาแป๊บเอาเขาผิด ผมจะไม่เอาเป็นตัวเต็มแบบ ตัวลงแบบนี้เลยนะฮะตัวแบบเนี้ย ให้ท่านเอาไว้แบบลงเองนะฮะ เข้ามาที่บินเดี๋ยวผมจะก๊อปแบบตัว Minecraft.jar เนี่ยนะเอาไปให้ ซึ่งวิธีลงง่ายๆนะฮะส่วนนี้เป็น Minecraft.jar ใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ copy ใช่ไหม แล้วก็กดวางปึ๊กแล้วมันก็จะได้เองนะได้ปุ๊บเรากดอันแรกเลยโอ้โหพับนี่ มันได้ปุ๊บแล้วก็เข้าเล่นตามสบาย มีมอดเหมือนผมแล้วนะฮะแค่นี้นะฮะส่วนคลิปนี้นะฮะก็เวลา 7:03 น.ถุยลืมตั้งเวลานะครับ ลืมตั้งเวลา ลืมตั้งเวลา อ่ะส่วนคลิปนี้ผมก็ขอลาจาก channel ที่เป็น channel ของผมนะฮะ นี่ Mr.Heart Breaker นะฮะ ผมก็จะมีของที่ผม สมัครสมาชิกหรือ Subscribe ไปนะก็จะมีของพี่ออย Lawbreaker พี่เอก Hard Rocker นะฮะพี่คิว เอ็กคอร์ดพี่โนตี้โนตนะฮะ หรือ EMP นั่นนะฮะแล้วก็ VHSO นะฮะ แต่ถ้าใครอยากจะ ไม่อยากใครละ ผมอยากจะขอให้เพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนนะที่รับชมคลิปนี้ช่วยกัน Subscribe หน่อยฮะเพราะมีแค่นี้ฮะแค่8นี่ก็ชมวิว199นะฮะ เดี๋ยวผมทำคลิปไม่ดีเองวะ เดี๋ยวได้คอมใหม่มาเดี๋ยวผมจะอัดเต็มที่เลยมาแต่ช่วงนี้ผมก็เปิดเทอมแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ลงวันหนึ่งวันละคลิปหรืออาจจะ2 วันหนึ่งคลิปเพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีเวลาเล่นเกมไงทำงานนะ งั้นก็ขอ จากกันไปในหน้า YouTube ของผมเลยนะฮะบ๊ายบาย